สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับผม Mr.Boom ครับ
ผมมิโซครับ
คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่โครงการ Cherkoon สาทร-ราชพฤกษ์จาก NYE Estate นะครับผมซึ่งตั้งอยู่บนถนนสวนผักนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับ โครงการที่นี่เป็นโครงการทาวน์โฮมขนาดกลาง ซึ่งมี facility กับรูปแบบการจัดโครงการ ซึ่งค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูด้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้นะครับคือโครงการทาวน์โฮม Cherkoon สาทร-ราชพฤกษ์จาก NYE Estate ครับโครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนสวนผักนะฮะซึ่งเป็นถนนเส้นเล็กๆในย่านตลิ่งชันครับซึ่งจะเป็นถนนที่เชื่อมไปออกถนนกาญจนาภิเษกหรือไปถนนบรมราชชนนีได้นะครับแต่ตำแหน่งที่ตั้งของโครงการเนี่ยจะอยู่บริเวณซอยสวนผัก 13 ครับซึ่งจะอยู่ใกล้กับถนนราชพฤกษ์ตัวโครงการเป็นโครงการขนาดไม่ใหญ่มากนะครับมีพื้นที่รวมทั้งหมดประมาณ 7 ไร่มีบ้านทั้งหมด 70 ยูนิตนะครับแล้วตรงกลางหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีคลับเฮาส์พร้อมสระว่ายน้ำจัดเอาไว้ให้ลูกบ้านได้ใช้งานนะครับส่วนแบบบ้านเนี่ยจะมีแบบเดียวครับคือเป็นทาวน์โฮม3ชั้นมีพื้นที่ใช้สอย 168 ตารางเมตรบนพื้นที่ดินขนาดราวๆ 20 ตารางวาครับรูปร่างและก็หน้าตาฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นแบบไหนวันนี้เราจะไปชมกันครับ
คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูในตัวโครงการกันเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมดูการ
ครับผม
set up ในเรื่องของระบบ Security ของที่นี่เขาก่อน คือที่นี่เขาทำโครงการมาค่อนข้างเน้น Security กับ Privacy นะคุณผู้ชม
ครับ
ดูด้านหน้าของโครงการเนี่ยจะมีทางเข้าออกอยู่ 3 ทาง
ครับ
1 2เนี่ยจะเป็นทางเข้า ส่วน3เนี่ยจะเป็นทางออกคุณผู้ชม
ครับผม
ส่วนประตูเนี่ยเขาจะใช้เป็นประตูบานเลื่อนประตูเหล็กนะคุณผู้ชมไม่ได้ใช้เป็น
ไม่ใช่รั้วกั้นไม้กระดกนะฮะ
ซึ่งรั้วกั้นไม้กระดกมันง่ายไป
วิ่งชนไป
ประตูเหล็กเนี่ยมันจะปลอดภัยกว่า
นะ
ส่วนเวลาเข้าออกคุณผู้ชม สมมติว่าถ้าเป็นลูกบ้านจะมีคีย์การ์ด
ครับ
เราขับรถเข้ามาแตะคีย์การ์ดประตูเปิดเราเข้าไปได้เลย
ส่วนพวก visitor นะฮะก็จะเข้าช่องนี้แทนนะครับเวลาเข้ามาปุ๊บก็ต้องแลกบัตรกับรปภ.ก่อนและยังไม่ใช่แค่นั้นมันยังมีระบบ Security อีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมซึ่งเป็นระบบ เรียกว่าอะไรดี Door phone นะฮะ
ใช่เป็นวิดีโอเป็น door phone ก็คืออันนี้จะ connect กับตัวบ้าน
ครับ
ถ้าเราเข้ามาปุ๊บเราบอกว่าจะไปหาเจ้าของบ้านเลขที่ 123 เราต้องกดเลขที่ 123 แล้วเจ้าของบ้านต้องเป็นคนอนุญาตเปิดประตูให้เราเข้าไป
ใช่แล้วก็จะคุยกันเลยถ้าเกิดไม่มีใครอยู่ที่บ้านก็เข้าไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม
ใช่อันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากคุณผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนชอบมั่วๆเข้ามาบอกไปบ้านเลขที่ 123 ทั้งที่เขาไม่ได้เป็นไม่ได้รู้จักไม่ได้อะไรหรือเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็มั่วนิ่มเข้าไปเฉยๆเลย
ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้จะช่วยแก้ปัญหาเรื่อง security ได้เยอะพอสมควร
ว่าต้องรู้จักกับเจ้าของบ้านแน่นอน
แล้วเจ้าของบ้านต้องอนุญาตให้เข้าไปแล้วจริงๆ
ครับผม
ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ
แล้วเราไป
กดสิ
หลังไหนพี่ 1 2 3ใช่ไหม
กดเลขที่สิ กดเลย คุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ที่ Main Facility ส่วนกลางของเขานะคุณผู้ชม
ซึ่งก็คือคลับเฮาส์แล้วก็สนามหญ้าตรงนี้นั่นเองนะครับ
แต่ก่อนจะพูดถึงตัวคลับเฮาส์และสนามหญ้าที่บูมเพิ่งจะพูดไปเมื่อกี้จะบอกว่าถนนของที่นี่ความกว้างมัน9เมตรนะ
ครับผม
คือความกว้าง9เมตรตลอดทั้งหมดของถนนที่อยู่ทั้งหน้าบ้านและก็ส่วนที่เป็นถนนเมนเนี่ยมันช่วยให้เวลาเราจอดรถหน้าบ้านไม่ทะเลาะกับบ้านตรงข้าม
ก็อย่างน้อยจอดหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันแล้วก็ตรงกลางยังมีรถผ่านได้นั่นแหละ
ใช่แล้วเวลารถเขาบ้านตรงข้ามเขาวิ่งเข้าออกก็ยังพอออกได้นะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เป็นสาระที่สำคัญมาก
ใช่
ส่วนที่นี่เขาก็จะปลูกต้นไม้ใหญ่ทำสวนทำอะไรไว้ให้ซึ่งต้นไม้ใหญ่ที่เขาปลูกจะเป็นไม้ดอกนะก็จะเป็นต้นคูนเหมือนกับชื่อของตัวโครงการนั่นแหละ
ครับ ครับ Cherkoon
ใช่แล้วก็จะมีต้นชงโคมีอะไรพวกนี้ด้วยซึ่งก็จะให้ดอกในคนละซีซั่นกัน
นะฮะ แล้วเชอแตมนี่มันเกี่ยวอะไรกับ Cherkoon ไหมฮะ
มันนอกเรื่องนะบูมนอกประเด็นเลย
อ๋อ
คุณผู้ชมส่วนกลางของเขาเนี่ยนอกจากสวนสนามหญ้าที่เราเห็นที่เอามาใช้ประโยชน์ได้แล้วเนี่ยก็จะมีตัวคลับเฮาส์ตรงนี้ซึ่งมีสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาด
ครับ
3x14 เมตรครับ
ครับผม
ส่วนภายในก็จะมีปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสำนักงานขายแต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาก็จะคืนให้ลูกบ้าน
ก็จะกลายเป็นสำนักงานนิติบุคคลนะฮะก็จะมีล็อบบี้มีพื้นที่นั่งประชุมนะครับผมแล้วก็มันจะมีห้องฟิตเนสอยู่ข้างในด้วยนะครับ
ใช่ซึ่งก็ลูกบ้านก็มาใช้ออกกำลังกายหรือใช้พบปะสังสรรค์ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางได้
ครับผม
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างกันบ้างดีกว่า
ไปเลย
ไป คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างซึ่งตกแต่งไว้อย่างสวยงามแล้วเนี่ยอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านของจริงแบบแท้ๆว่ามันเป็นยังไงกันก่อน
ครับ มาดูหน้าบ้านกันก่อนนะฮะ
เริ่ มต้นจากประตูรั้วหน้าบ้านเนี่ยจะได้เป็นประตูรั้วแบบบานพับแบบนี้นะ
พอพับเปิดออกแล้วนะคุณผู้ชมก็จะสามารถเอารถเข้ามาจอดได้ประมาณ2คันหน้ากว้างของบ้านหลังนี้ประมาณ5เมตรนะฮะ
ใช่
2คันนี้อาจจะต้องเป็นคันเล็กหน่อยถ้าเกิดเป็นคันใหญ่มากๆมันจะเปิดประตูลำบากนะคุณผู้ชม
ใช่ส่วนประตูอัตโนมัติเนี่ยเราสามารถใส่ได้เปลี่ยนออกแล้วเดี๋ยวนี้ประตูอัตโนมัติมันมีวิ่งเข้ารางด้านข้างด้วยก็ใส่แบบนั้นก็สามารถเปิดได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม กดปุ่มได้เลยนะฮะ
พื้นตรงนี้เขาทำเป็นพื้นเทปูนไว้ให้เฉยๆเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมาใส่กระเบื้องเองนู่นนี่นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วหรือบางบ้านอาจจะทำเป็นคอนกรีตสแตมป์
ส่วนตรงนี้ จะยกพื้นยกระดับขึ้นมาหน่อยหนึ่งทำเป็นชานเหลือพื้นที่ด้านข้างไว้นิดหน่อยเราทำเป็นตู้เก็บรองเท้าอะไรพวกนี้ได้
ครับ ครับ
ตัวประตูบ้านก็จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์แบบนี้
สีเขียวตัดแสง
แล้วก็มีพื้นที่เก็บของซึ่งเขาก็จะใส่เป็นพื้นที่แบบใต้บันไดไว้ให้เปิดประตูจากด้านนอกแบบนี้นะคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีพื้นที่ที่เป็นชานพักอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมหน้าบ้านของที่นี่มันค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์โดยการใช้ลูกเล่นของตัว ระเบียง คือเขามี
ให้มัน หักมุมกันนะฮะ
ใช่ทะแยงกันไปทะแยงกันมาซึ่งเวลาเรามองมาจากด้านนอกเนี่ยจะเห็นว่ารูปแบบบ้านมันไม่ดูเป็นทรงเรียบๆธรรมดา
ครับผม
อันเนื่องมาจากการลูกเล่นการใช้ facade กับตัวระเบียงของเขานี่แหละก็ค่อนข้างที่จะแปลกตาดีทีเดียว ไปดูบ้านตัวอย่างกันดีกว่า
ไป
คุณผู้ชมครับเราเข้ามาในบ้านตัวอย่างแล้วนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเขาก็จะตกแต่งให้เราดูเพื่อที่จะให้เราเห็นว่า มันอะไรควรจะวางไว้ตรงไหนนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขาขายแบบ partly fitted ให้เฟอร์นิเจอร์กับให้อุปกรณ์บางอย่างเท่านั้นเอง
ครับ ตัวบ้านหลังนี้นะครับที่นี่เขาจะมีบ้านแบบเดียวนะคุณผู้ชมก็จะเป็นลักษณะเป็นทาวน์โฮม3ชั้นนะครับพื้นที่ใช้สอย168ตารางเมตรฟังก์ชันก็จะเป็น3ห้องนอน3ห้องน้ำจอดรถได้2คันนะครับผมซึ่งบ้านแปลงนี้นะครับจะเป็นบ้านแปลงมุมดังนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆนิดนึงตรงที่ว่าผนังด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นผนังที่ติดกระจกหรือติดหน้าต่างไว้แบบนี้ได้ด้วยนะฮะ
ใช่ซึ่งก็จะเป็นช่องแสงที่ส่องเข้ามาในบ้านได้อีกด้านหนึ่ง
ครับผม
คุณผู้ชมมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะเพราะว่าพอเป็นผนังด้านนี้เป็นผนังที่แสงส่องเข้ามาเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะ fix ว่าจะต้องวางโซฟาไว้ฝั่งนี้ ซึ่งโซฟาก็จัดหนักได้เลยนะจะใส่เป็นโซฟาตัว
ครับ
L 3ที่นั่งอะไรพวกนี้ก็วางได้เต็มที่เลยพื้นที่มันเอื้อ
พี่โอพยายามจะบอกว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นบ้านหลังปกติเราสามารถย้ายโซฟามาฝั่งนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ถ้าเกิดว่าผนังฝั่งนี้เป็นผนังทึบนะเราจะจัดโซฟาไว้ด้านไหนก็ได้
อ๋อ ครับ
ส่วนฝั่งนี้มันเลยเหมาะที่จะบิ้วเป็นตู้เก็บของแบบนี้แล้วก็วางทีวีแบบนี้
ครับผม
ซึ่งระยะดูทีวีเหลือเฟือคุณผู้ชมระยะดูทีวีเกือบ5เมตรดังนั้นเนี่ยใส่ทีวีขนาด60นิ้วได้สบายๆครับ
ครับ ครับผม
ตรงนี้เขาจัดมาพื้นที่ค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่อนข้างที่จะจัดง่ายเวลาเราจัดบ้านจัดง่ายมากๆนะครับ
วางเฟอร์นิเจอร์ไม่ลำบากยืดหยุ่นหน่อย
ใช่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของบันไดขึ้นชั้น2นะครับซึ่งเขาจะติดตัวโฟนเรียกว่า door phone ไว้ให้อันหนึ่งไอตัว door phone เนี่ยจริงๆตำแหน่งที่ติดตั้งไว้ให้เขาจะติดตั้งไว้ส่วนใกล้ๆหน้าบ้านคุณผู้ชม
door phone ครับ แต่อันนี้เขาย้ายมาอยู่ตรงหัวบันได
ใช่ ซึ่งไว้ตรงนี้มันก็ดีนะเพราะว่าเวลาเราลงมาจากชั้น2มารับมาส่งอะไรมันก็จะสะดวกหน่อยถามว่าเอาไว้ทำอะไรก็คือเอาไว้แบบเวลาคนขับรถเข้ามาติดต่อเราซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ใช่ ที่เราอธิบายไปตอนแรกเนี่ย
ใช่ที่หน้าหมู่บ้านนะเราต้องคุยกับเขาแล้วเราก็ต้องอนุญาตเปิดปิดประตูให้ผ่านการกดปุ่มที่นี่
ใช่ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ชั้น3อาจจะวิ่งลงมาลำบากนิดนึงป่ะพี่โอ
ใช่มันก็คงลำบากหน่อยนะคุณผู้ชม
แล้วนอกจากเรื่องของ door phone ที่เขาให้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมบ้านหลังนี้ก็จะติดพวก กล้องวงจรปิดแล้วก็จะพวกสัญญาณกันขโมยที่ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่ ซึ่งเขาจะติดมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นแพ็กเกจที่ให้มาเลยนะครับ
ครับ
ส่วนพื้นที่ตรงนี้ ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำของเขาเนี่ยมันเป็น powder room นะก็จะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ไว้ทำธุระล้างไม้ล้างมืออะไรเท่านั้นเองนะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่นั่งรับประทานอาหารซึ่งเขาจัดวางโต๊ะรับประทานอาหาร4ที่นั่งมาให้เราดูแต่ในความเป็นจริงจะใส่ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะวางโต๊ะ6ที่นั่งก็สามารถที่จะวางได้สบาย
อืม ครับผม เพราะว่าพื้นที่มันยังยืดหยุ่นได้อีกหน่อยนะฮะ
ๆใช่พื้นที่ด้านนี้จะเป็นส่วนของครัวซึ่งครัวเขาอะดีไซน์ค่อนข้างที่จะน่าสนใจก็คือเขาทำเป็นครัวเข้ามุมแบบนี้ พอทำเป็นครัวเข้ามุมแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เปิดพื้นที่ครัวเนี่ยสามารถจัดครัวเป็นครัวแบบขนาดค่อนข้างที่จะพอใช้งานได้นะครับตัวครัวทำเป็นครัวตัว
ครับผม
L นะครับบิวมาให้แบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีช่องแสงตรงนี้สำหรับ เวลาเราล้างจานอะไรจะได้แสงธรรมชาติอยู่แต่ตรงเตาอะไรพวกนี้วางไว้ด้านนี้ด้านนี้พื้นที่ตรงนี้ใส่มาเป็นที่วางเครื่องซักผ้าติดระบบมาให้อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับคือลักษณะของครัวมันจะคล้ายๆครัวในคอนโดมากกว่าหรือครัวสำหรับบ้านหลังเล็กๆคือไม่ได้เปลืองพื้นที่มากแต่ก็ยังเป็นครัวปิดและใช้งานได้จริงจังอยู่ดีครับคุณผู้ชม
ส่วนพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นประตูกระจกที่เปิดออกไปยังโซนของลานซักล้างที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับอยู่ติดกับครัวตรงนี้เลยนะครับ
ก็ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่มาตรฐานนะคุณผู้ชมแต่ลักษณะของการออกแบบของเขาเนี่ยมันเอื้อให้เราสามารถที่จะจัดรูปแบบที่แตกต่างได้
อืม อืม ครับ
คุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้ถ้าเกิดว่ามีผู้สูงอายุอยู่ด้วย
อืม ครับ
เราคงไม่อยากให้ผู้สูงอายุท่านเดินขึ้นบันได
อืม
ดังนั้นเนี่ยพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะคุณผู้ชมเราสามารถที่จะกั้นห้องตรงนี้เป็นห้องนอนได้เพราะมันมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ส่วนครัวตรงนี้เรารื้อออกทำเป็นส่วนอาบน้ำกับวางตู้เสื้อผ้าได้
ครับ ก็จะได้เป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ
ใช่แล้วส่วนเราก็ไปต่อเติมเป็นครัวเล็กๆอยู่ด้านหลังส่วนพื้นที่กินข้าวมาวางไว้ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากเพราะพื้นที่ด้านบนมันยังมีพื้นที่สำหรับวาง
อืม ครับ อืม
living area ได้อยู่ดี
อืม
ซึ่งอันนี้คือแล้วแต่เรานะคือเราสามารถที่จะออกแบบดัดแปลงตกแต่งทำบ้านให้มันเหมาะกับการอยู่อาศัยของเราจริงๆก็ได้ครับ
ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะฮะ
ใช่ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น2กันบ้าง คุณผู้ชมบันไดเขาเนี่ยเป็นบันไดแนวตรงเดินขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะ
ครับ อืม
ซึ่งตรงส่วนของบันไดนะเขาเปิดช่องแสงไว้อันนึงก็คือตรงนี้ ทำเป็นส่วนของประตูเปิดออกไปข้างนอกที่เป็นส่วนของระเบียงได้
บันไดก็จะสว่างหน่อยนะครับเพราะแสงธรรมชาติส่องเข้าไปข้างล่างได้นะครับ
ใช่ซึ่งตรงนี้เขาทำไว้ทั้งชั้น2และชั้น3ก็จะเป็นประตูเปิดแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ส่วนพื้นที่ชั้น2เนี่ยเขาจัดมาเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า Family Room
อ่า
ซึ่ง Family Room เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่นั่งเล่นอเนกประสงค์ของคนในครอบครัว
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้เขาก็จะทำเป็นโต๊ะทำงานรวมไว้กับส่วนของโซฟานั่งเล่นดูทีวี
อืม
ซึ่งตรงนี้พื้นที่มันจะเชื่อมต่อกับส่วนของเป็นระเบียง
เราเปิดระเบียงออกมาได้
เปิดออกไปเป็นระเบียงได้นะครับตัวระเบียงของเขาเนี่ยจะเป็นพื้นที่แปลกนะคุณผู้ชมมันจะเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูอะ
ซึ่ง ครับ อืม
คล้ายๆสามเหลี่ยมแหละ
เพราะว่ามันจะเป็นไปตามกับ ล้อไปกับตัว facade ของหน้าบ้านที่มันจะหักเข้าหักออกนะฮะให้มันมองเข้ามาแล้วดูมีลูกเล่นหน่อยนะครับผม
อืม อืม รูปแบบระเบียงของเขาเนี่ยมันเอื้อให้มีพื้นที่มากพอที่เราจะตั้งโต๊ะน้ำชาเล็กๆแล้วก็จัดสวนเล็กๆอยู่ที่ระเบียงได้ด้วยครับคุณผู้ชม
ครับ ใช่แล้วครับซึ่งมีคำถามพี่โอคือตรงนี้เขามีช่องเปิดแล้วใช่ไหมแล้วทำไมเขาจะต้องทำช่องเปิดไว้ตรงหัวบันไดอีกอันหนึ่งเพื่ออะไร
อืม อืม อันนี้เหรอคือจริงๆแล้วอันนี้มันเป็นคำถามที่ดีนะบูมเพราะว่าในความเป็นจริงอ่ะเขาจะทำเป็นกระจกบานปิดก็ได้ไม่ต้องเปิดก็ได้เพราะว่าเอาแต่แสงธรรมชาติเข้า
ครับ ครับ
แต่การที่เขาทำเป็นช่องเปิดแบบนี้ เพื่อที่จะให้เราเปิดออกแล้วก็ได้รับลมเข้ามา คือไอ้ตัวโถงทางเดินเนี่ยมันจะหมุนเวียนขึ้นไปจนถึงชั้น3ถ้าเราเปิดชั้น3กับเปิดชั้น2ไว้ลมธรรมชาติมันจะหมุนเวียนเข้ามาในบ้านตลอดเวลา
ครับ แล้วยุงมันไม่เข้าเหรอพี่
ก็ติดมุ้งลวดสิบูมแต่มุ้งลวดเนี่ยเวลาจะติดจะต้องเป็นมุ้งลวดแบบม้วนจากข้างบนลงมาข้างล่างนะ
ครับ
ซึ่งมันจะทำให้แบบมันไม่ติดอะไรเลยก็จะติดได้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยหน่อย
อ๋อ ก็ทำเพิ่มอีกสักนิดนึงนะฮะ
ใช่พื้นที่การจัดส่วน Family Area ของเขาเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมอ่ะเขาผสมผสานพื้นที่การใช้งานค่อนข้างดีนะ
มีโต๊ะทำงานโซฟาดูทีวีแถมคุณแม่ยัง
ใช่ ตรงนี้ก็ทำเป็นโต๊ะรีดผ้านะก็พับออกมาเอาผ้ามารีดมาอะไรตรงนี้ได้
ยืนรีดผ้าได้ด้วย ซึ่งมันทำให้สมาชิกหลายๆคนก็มาใช้รวมกันตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ
ใช่ตรงนี้เนี่ยสามารถรับสมาชิกในบ้านได้ประมาณ 5-6 คนสบายๆนั่งดูทีวีนั่งทำงานทำการบ้านรีดผ้าอะไรต่างๆไปพร้อมๆกันได้เลย
ครับ
ซึ่งผมอยากให้ทุกบ้านเขามี Family Area ส่วนตัวแบบนี้กันทุกบ้านเลยนะคุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องหมกกันอยู่แต่ในห้องนอนนะครับ
ครับ
ส่วนตรงนี้ชั้น2เนี่ยเขาจะมีทางที่เก็บไว้เป็นห้องนอนอีกส่วนหนึ่งนะครับตัวห้องนอนของเขาที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่อยู่ทางด้านหลังบ้าน ซึ่งตัวห้องนอนก็ค่อนข้างมาตรฐานนะเขาวางเตียง3ฟุตครึ่งมาให้แต่ในความเป็นจริงอ่ะพื้นที่มันเหลือมากพอที่จะวางเตียง5ฟุตก็ได้มีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่อยู่ด้านนี้ตรงปลายเตียงเนี่ยบิวเป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์ไว้ให้จะติดทีวีที่ผนังนี้ก็ยังได้นะครับคุณผู้ชมส่วนห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำในตัวซึ่งค่อนข้างจะเป็นห้องน้ำมาตรฐานนะก็จะมีอ่างล้างหน้าของ American Standard มีโถสุขภัณฑ์ American Standard เหมือนกันตรงนี้เป็น shower box ซึ่งก็กั้นมาให้ลักษณะแบบนี้พื้นที่ยืนอาบน้ำเหลือเฟือนะครับแล้วก็จะมีช่องเปิดให้เปิดระบายอากาศได้ด้วยระบายความชื้นระบายกลิ่นในห้องน้ำออกไปได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ชั้น2คุณผู้ชมไปดู Master Bedroom ครับที่ชั้น3กันบ้างดีกว่าไป คุณผู้ชมพื้นที่ที่เป็น master bedroom นะมันได้พื้นที่ทั้งฟลอร์นะพอเราเดินออกมาจากบันไดจะเข้าเนี่ยจะเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้ที่เขาแต่งมาให้ดูเนี่ย
ครับ อื ม
เดินเข้ามาปุ๊บจะเป็นส่วนของพื้นที่ master bedroom ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับผม
ซึ่งชั้น3เนี่ยเราจะจัดยังไงก็จัดได้เหอะเพราะว่าพอกั้นประตูบานเลื่อนแบบนี้แล้วมันได้เต็มฟลอร์จริงๆ
อืม ตัวห้องก็จะมีระเบียงเหมือนกันเหมือนชั้น2เลยนะครับ
ใช่ส่วนพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยจัดแบ่งเป็นส่วนนอนเนี่ยก็จะวางเตียง6ฟุตไว้ให้แบบนี้
อ่า
ปลายเตียงติดทีวีแขวนผนังได้สบายๆขนาด50นิ้วก็ได้
ใช่ ใส่ตู้เก็บของบานเบ้อเริ่มไปได้เลยนะฮะ
สิ่งที่ผมคิดว่าคุณผู้หญิงทุกคนคงชอบก็คือส่วนนี้
อืม ใช่
ส่วนที่เป็นส่วนของ walk-in closet เนี่ยเขากั้นประตูบานเลื่อนมาให้ดูแบบนี้นะครับ
ครับผม อืม
พอเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะได้เป็นส่วนที่เป็นส่วนตู้เสื้อผ้า2ด้านเลยแล้วก็
ใช่
มีช่องเปิดทางด้านนี้ด้วย
เป็น walk-in closet ขนาดใหญ่เลยนะคุณผู้ชมแล้วที่นี่เขาให้พื้นถึงฝ้าสูง 2.7 เมตรนะครับดังนั้นมันสามารถทำบิวตู้สูงได้เลยนะฮะ
ใช่ซึ่งคุณผู้หญิงก็คงจะชอบแหละเก็บเสื้อผ้าได้ทั้ง2ตู้แบบเต็มๆเลย
แล้วก็ไม่ต้องแย่งกันนะครับคนนึงก็ฝั่งนึงอีกคนนึงก็ฝั่งนึงนะฮะ
ไม่ใช่บูมคุณผู้หญิงได้ทั้ง2ด้านเลย
อร่อยแล้วพวกเราอ่ะ
ส่วนเราอ่ะผู้ชายอ่ะได้ตรงนี้เขามีที่วางตู้เสื้อผ้าอีกอันนึงอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
อ๋อ อ๋อมีอันเล็กอีกอันนึงนะฮะ
เนี่ย ขนาดประมาณเนี้ยเท่านี้แหละนี่แหละ
อ๋ออยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยเหรอ
จะเอาอะไรมากมายได้แค่นี้ก็ควรจะพอใจแล้ว
แต่ตรงนี้ดีนะพี่โอเพราะว่ามันไม่ได้อยู่รวมกับตัวห้องน้ำเพราะห้องน้ำมีบานเปิดประตูเข้าไปอีกอันนึง
ใช่เขาก็จะมีบานเปิดอีกอันนึงส่วนตรงนี้เนี่ยพื้นเนี่ยเขาก็จะทำเป็นพื้น step เดียวกันแต่แยกวัสดุกันมันยังเป็นส่วนแห้งอยู่นะแต่ยังไงยังไงเผื่อบางทีมันเลอะเทอะไง
ครับผม อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ยังทำเป็นพื้นกระเบื้องไว้ให้
ครับ
นะครับซึ่งก็รายละเอียดในการออกแบบก็ค่อนข้างใส่ใจพอสมควร ส่วนพื้นที่ในห้องน้ำก็ค่อนข้างจะมาตรฐานนะคุณผู้ชมเข้ามาดูดิตรงนี้เนี่ยก็จะได้ส่วนที่เป็นส่วนอ่างอาบน้ำอ่างล้างหน้า
ครับ
ส่วนอ่างล้างหน้าเป็น American Standard แต่เป็นแบบฝังนะครับก็มีเคาน์เตอร์สวยงามหน้าตาแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโถสุขภัณฑ์ของ American Standard เหมือนกันพื้นที่ยืนอาบน้ำแบบนี้เหมือนกันนะครับมีช่องเปิดเพื่อระบายอากาศระบายความชื้นในห้องแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างแบบที่เขาตกแต่งไว้ให้เราดูแต่จริงๆเนี่ยผมกับบูมจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านของจริงแบบที่เราจะซื้อแล้วเราได้แบบที่เราควรจะได้นะครับคุณผู้ชมว่าเขาจัดยังไง
เป็นบ้านมาตรฐานนะฮะ
ไปดูกันเลย คุณผู้ชมครับเราเข้ามาดูบ้านของจริงกัน
บ้านมาตรฐานนั่นเอง
จะบอกคุณผู้ชมก่อนนะบ้านมาตรฐานที่เป็นบ้านเปล่าเสียงมันจะก้อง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 หน่อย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 นะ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 
นิดนึง เรามีเวลาเยอะใช่ไหมพี่
<laughs> คุณผู้ชมอันนี้คือประตูหน้าบ้านที่เป็นประตูมาตรฐานเลยนะจะเป็นประตูเปิดออกสองด้านได้แบบนี้แล้วก็จะมีช่องด้านนี้จะเป็นช่องกระจกโปร่งนะครับทำแสงธรรมชาติได้เยอะรูปแบบของการวางรางกับลักษณะของตัววัสดุของเขาจัดมาให้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวประตูมันซีลค่อนข้างที่จะโอเคนะคุณผู้ชม
ครับ สำหรับทาวน์โฮมระดับนี้นะครับ
ใช่
ซึ่งตัวอย่างที่เราบอกไปตอนแรกนะคุณผู้ชมหลังนี้มันไม่ใช่แปลงมุมใช่ไหมคุณผู้ชมจะสามารถวางโซฟาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของบ้านก็ได้นะครับ
มันเป็นผนังทึบทั้งคู่
ใช่แล้วตรงนี้ก็จะมีตัว door phone ที่เราบอกไปตอนแรกมันจะมาติดอยู่ตรงหน้าประตูแทนนะครับ
ใช่ก็อยู่ตำแหน่งนี้เราอยากจะย้ายตำแหน่งก็บอกเขานะคุณผู้ชมส่วนไฟเนี่ยเราได้เป็นโคมไฟซาลาเปาแบบนี้
ครับผม
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะรื้อทำเป็นดาวไลท์ทำฝ้าใหม่ทำอะไรใหม่เนี่ยก็ทำได้อยู่แล้วแหละ
ครับ
ก็เงินเรา <laughs> บ้านเราทำได้อยู่แล้วส่วนพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมโล่งๆจัดง่ายอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมจะกั้นผนังเพิ่มตรงนี้ก็กั้นได้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เปิดออกไปส่วนของหลังบ้านนะก็จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ด้านนี้เปิดได้แค่ด้านเดียวทางด้านนี้
ส่วนพื้นที่ครัวกับพื้นที่ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับครัวเนี่ยก็ มีประตูกั้นบานหนึ่งซึ่งมี
เป็นประตูเป็นกระจกแบบนี้นะครับซึ่ง
เวลาเรามองกันเนี่ยมันจะเห็นอีกคนนึงอยู่ข้างนอก
ใช่เปิดไฟสิพี่แหมมันมืดคุณผู้ชมคือประตูที่ทำเป็นประตูครัวเนี่ยมันควรจะเป็นกระจกแบบนี้นะเพราะว่าบางทีคนอยู่ข้างในไม่เห็นคนอยู่ข้างนอกก็ถืออาหารถืออะไรออกมาแล้วมันอันตรายมันร้อนนะครับ
ครับแล้วเขาก็จะได้ชุดครัวมาให้ทำมาให้แล้วนะครับคุณผู้ชม
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำซึ่งก็ไม่มีส่วนอาบน้ำนะเป็น powder room เฉยๆมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์เท่านั้นเอง
ครับผม
ไปขึ้นไปดูชั้น2กัน
เสียงมันก้อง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 
คุณผู้ชมครับเดินขึ้นมาชั้น2อ่ะอันนี้ก็คือส่วนของประตูเปิดออกไประเบียงที่อยู่ตรงส่วนโถงบันไดได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ
ครับ
พื้นที่ที่เป็นส่วนของจะทำเป็น Family Area อยู่ชั้น2
ขึ้นมาตรงนี้นะครับคุณผู้ชมเราจะเห็นว่าตัวผนังที่เขากั้นห้อง Family Area กับห้องนอนเนี่ยตัวห้องนอนมันจะได้พื้นที่เพิ่มมานิดนึงเพราะว่าเขาดันผนังมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดิมทีอย่างห้องบ้านตัวอย่างเนี่ยประตูทางเข้ามันจะอยู่ตรงกับตรงนี้เลยแต่ว่าอันเนี้ยเขาเอาประตูมาหลบด้านข้างแทนเพื่อที่ว่าจริงๆแล้วเขาตั้งใจจะทำให้ชั้น2เป็น Master Bedroom ก็ได้
ใช่ ซึ่งมันเหมาะคุณผู้ชม พื้นที่ชั้น2ควรจะเป็น Master Bedroom อันเนื่องมาจากว่าพ่อแม่นอนอยู่ที่นี่สามารถเดินออกมามีปฏิสัมพันธ์กับลูกๆ ที่ใช้พื้นที่
ครับ
Family Area ตรงนี้ได้ ข้อที่ 1 ข้อที่2เนี่ยพ่อแม่อาจจะอายุประมาณ 30 ปลาย 40 กว่าแล้ว
ไม่ชอบเดินขึ้นชั้น3
ใช่เดินขึ้นแค่ชั้น 2 ก็พอแล้วนะครับคุณผู้ชมซึ่งรูปแบบของพื้นที่ที่เขาจัดห้องนอนตรงนี้เป็น
ใช่ครับ
Master Bedroom เขาจัดแบบนี้คุณผู้ชมพอเดินเข้ามาเนี่ยเอาเปิดประตูมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นประตูมาตรฐานนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมีพื้นที่ที่จัดเอาเตียงเอาอะไรวางทางด้านนี้ได้ ตรงนี้จัดเป็นพวกตู้เสื้อผ้า walk in closet อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางด้านนู้นนะครับ ซึ่งรูปแบบการจัดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมาตรฐานมันเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยม เราจะจัดยังไงอะไรก็ได้แล้วแต่เรา ส่วนชั้น3เนี่ยเขาจัดมาเป็นพื้นที่ที่มีวางห้องนอนไว้2ห้องเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันไป คุณผู้ชมพื้นที่บ้านตัวอย่างกับบ้านจริงอ่ะชั้น 3 จะแตกต่างกันนะ
ครับ
เพราะว่าพื้นที่บ้านตัวอย่างที่เขาทำไว้อ่ะคือเดินขึ้นมาส่วนชั้น 3 จะเป็น master bedroom ซึ่งได้พื้นที่เต็มฟลอร์ไปหมดเลย แต่ส่วนของพื้นที่ชั้น 3 ของที่เนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็ก 2 ห้อง ซึ่งเขาแบ่งพื้นที่ของห้องนอนเล็กด้วยส่วนโถงทางเดินหน้าห้องแบบนี้คุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็จัดวางให้มันมีห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำที่อยู่นอกห้องนอน
ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนสองห้อง
ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็ก 2 ห้องนะครับ ซึ่งรูปแบบของการจัดห้องนอนเล็ก 2 ห้องเนี่ยก็จะแตกต่างกันนะคุณผู้ชม ห้องนอนเล็กตรงนี้จะเป็นห้องนอนส่วนทางด้านหลังบ้าน
ครับ
เขาจะไม่มีระเบียงส่วนตัว แต่จะได้เป็นแบบพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะ private หน่อยเพราะเป็นส่วนอยู่ส่วนหลังบ้าน ส่วนห้องนอนที่อยู่ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่ใหญ่กว่า จะเป็นห้องนอน
อยู่หน้าบ้าน
ที่อยู่ส่วนหน้าบ้าน แล้วก็จะมีระเบียงส่วนตัวด้วยนะครับ รูปแบบเนี่ยก็จะให้มาเป็นห้องสี่เหลี่ยมเปล่าๆธรรมดา ซึ่งลักษณะของพื้นที่ที่เขาแบ่งมาให้มันง่ายมากสำหรับการ built in เฟอร์นิเจอร์ใส่หรือเอาเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวมาวางก็ได้
ครับ
เพราะขนาดของห้องกับมิติของห้องเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแต่งห้องง่ายครับคุณผู้ชม และนี่ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างกับบ้านจริงที่เราพาคุณผู้ชมมาดูเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปสรุปโครงการนี้กันข้างนอกครับ
ครับ ไปกันเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ดูบ้านเสร็จไปแล้วนะฮะพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครพี่
ก็คงบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เรียกว่าต้องการที่พักอาศัยแถวย่านราชพฤกษ์นะ
ครับผม
คือย่านราชพฤกษ์เดี๋ยวนี้มันเจริญขึ้นกว่าแต่ก่อนมากนะ ตั้งแต่มีการตัดถนนพัฒนาถนนเส้นทางเดินใหม่ๆ
ใช่ ครับผม
แล้วก็ทำให้มีพวกหมู่บ้านจัดสรรมีโครงการที่พักอาศัยมาอยู่แถวนี้ขึ้นมากขึ้นพอสมควร
ครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือเรียกว่าความอุดมสมบูรณ์กับพวก infrastructure กับ Facility Community Mall ต่างๆ
Community Mall ต่าง
มันก็ย้ายมาอยู่ทางโซนนี้ค่อนข้างที่จะมาก
ๆครับ
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคนที่มาอยู่โซนนี้ต้องเป็นคนที่ใช้รถนะ แล้วก็คนที่เลือกโครงการนี้ก็ควรจะเป็นครอบครัวขนาดแบบขนาดกลางหรือขนาดเล็ก หรือคนที่เพิ่งจะเริ่มต้นมีครอบครัว
ครับ
เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยของทาวน์โฮมอ่ะมันไม่ได้ใหญ่มาก มันก็คงขนาดเล็กกว่าพวกบ้านเดี่ยวอยู่แล้ว
ครับ
รูปแบบของโครงการเขาเนี่ยทำมาโดยที่มันมี Facility ที่ค่อนข้างที่น่าใช้พอสมควร แล้วก็มี Security ที่ค่อนข้างที่จะเชื่อถือได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับคนที่คิดว่า พวก Facility กับ Security เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเช่นเดียวกัน
โอเคครับ คุณผู้ชมและนั่นก็คือโครงการ Cherkoon สาทร-ราชพฤกษ์จาก NYE Estate นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการนะครับ สามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe channel ของเราด้วยนะฮะ และติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา 2 คนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ